กำลังสิ
ฮะ
คอนเทนต์ ขายไปนำกองเลี้ยงกองหญ้าเพิ่น
เบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวนี้พี่หมอแคนนี่กำลังเริ่มสิสร้างอันคอนเทนต์เพิ่นนี่ กำลังลนไม้ไผ่อยู่นี่ เตรียมสิเฮ็ดคอนเทนต์ เฮ็ดฮ้านหมอลำกลอน หม่องพักหม่องเซาไปแต่กินข้าวกินน้ำนั่น นี่หมอลำฝ่ายหญิงก็กำลังเอาอันหดเสาหดหยังให้อยู่อย่างนี้ เพีย กำลังสิสร้างคอนเทนต์อยู่เพีย
เก็บไปบ่มีอันนั้นไผ่หญ้า มุงอันตากอากาศน้ำเย็นหาเนี่ย มาเอานำเพิ่นโลดนี่
จ้า บัดนี้ผู้ใดอยากได้ไผ่หญ้าก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านพี่หมอแคนนี่ หลายโพด สามไผ่ร้อยเด้อ บ้านพี่หมอแคนเรากำลังเฮ็ด
มาอุดหนุนพี่หมอแคนเนี่ย
กำลังไผ่ขายแล้วก็เฮ็ดหม่อง
หมอลำเป็น
ไว้แต่สร้างคอนเทนต์ ฝ่ายหญิงนี่เป็นผู้ไผ่ ฝ่ายชายเป็นผู้ไปเกี่ยวมา เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย คันไผอยากได้อันไผ่หญ้าก็มาเอา สามไผ่ร้อยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่หน้าบ้าน
กับหมอแคนบ้านผู้ไปหาหมอ
จ้า นี่มาเอาโลด หลายนี่กำลังกองโจโก้อยู่นี่
คันกายมาทางนี้ก็มาอุดหนุนเนี่ย
จ้า อยู่บ้านโสกขาแก้วเด้อพี่น้องเด้อ คันผ่านมา มาแวะเอาโลด ไผ่หญ้า หนาดีอย่างคักของพี่หมอแคนนี่ เนี่ยกำลังลนไม้เฮ็ดสิเฮ็ดไปแต่มุงเฮ็ดไปแต่สร้างคอนเทนต์อยู่นี่ เตรียมอยู่ข้างถนนเด้อพี่น้องเด้อ ข้างถนนใหญ่นี่ละ เพียไผ่หญ้าเรากองไม้โจโก้อยู่เพิ่นมาถ่ายพี่ให้น้องมาซื้อ สามไผ่ร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้มาเอา
ไผ่ก็ได้เพราะอันว่าตันไผ่
จ้า ใส่ล่ะ
ที่อันว่าตันไผ่ก็มี
เพียบ่น้อยจักคำพี่ไผ่หญ้าเราสิไผ่ให้พี่ให้น้องมาซื้อ
สนใจน้ำแข็งใสก็มาโลดพี่บ้านของแม่ไผ่พี่ ใกล้กันนี่ล่ะ เพิ่นสิขายบักแตงโม ผู้หนึ่งสิขายน้ำแข็งใส แตงไทยหมู่นั้นเพิ่นปลูกไว้ แตงไทยแตงลาวมีเบิด สนใจก็ผ่านมาทางพี่เรามาสั่งเอาโลดเด้อพี่น้องเอ้ย
ไหนแล้วสิเอ้ย
อีหยังอีหาอุ้ย มันคือจังหนักครึ่งหนึ่งข้างหนึ่งใกล้สิย่อยแล้ว
เอ้า แม่หยังคือพองเหยียบพองนั่นนี่มันโง่ติ ว้าว แน่ๆๆ อันสิล้มเด้อล่ะบัดนี้ โอ้ย เอาส่ำนี้ก็ได้พี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
เอามานี่พ่อใหญ่